ไปเที่ยวกัน GoThaitogether พามาชม มุมสูงของยอดเขาสะแกกรังจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ที่นี่นะครับเป็นจุดชมวิวที่ใครไปที่อุทัยธานีจะต้องมาเยี่ยมมาเยือน เป็น ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง อยู่ในวัดสังกัดรัตนคีรีนะครับ จังหวัดอุทัยธานี ถ้าเกิดใครจะขึ้นไปที่นั่นเพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทจำลอง ต้องขึ้นบันไดพญานาค 449 ขั้น เพื่อไปสักการะบูชาพระพุทธรูปและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนวัด หรือถ้าใครขี้เกียจเดินก็สามารถขับอ้อมขึ้นเขา ไปสักการะที่วัดนี้ได้นะครับ